สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ พอดีมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเอาน้ำดื่มที่วัดนะครับ แล้วก็เห็นนะครับ ผักหวานนะครับ ของอาจารย์พระครูเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้แบบระยะชิดนะครับมื้อนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะมาเบิ่ง นะมาชมผักหวานที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้ถืกฝนกำลังชุ่มนะครับ อันที่เห็นข้างหน้านี่เป็นผักหวานทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เป็นแบบระยะชิดนะครับ ที่อาจารย์พระครูเพิ่นปลูกไว้นะครับ เพิ่นใส่กะละมังนะครับ ในการ ตัดก้นแล้วก็ ครอบไว้นะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับกะละมังหนึ่งมันปลูก สองต้นเลยนะครับอาจารย์พระครูนะ มื้อนี้เพิ่น ตอนนี้เพิ่นไปบิณฑบาตอยู่นะครับ บ่ได้ ขอความรู้เพิ่นนะครับ อันนี้ถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาสอบถามวิธีการ ปลูกแล้วก็ดูแลรักษานำอาจารย์เพิ่นนะครับ อันนี้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นต้นตะขบนะครับ เป็นแบบระยะชิดเลยนะครับ ชิดชิดอีหลีเลยนะครับ ชิดจริงๆเลยนะครับ คล้ายๆเพื่อนๆได้เบิ่งคร่าวๆนะครับ ส่วนข้างบนที่เห็นเนี่ยเป็นต้นตะขบนะครับ เป็นต้นตะขบที่ สูงแล้วนะครับ อาจารย์เพิ่นใส่เป็น พี่เลี้ยงนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับ อันนี้อาจารย์เพิ่นปลูกไว้นะครับนี่ ที่เห็นตรงนู้นนะแม่นหมดเลยนะครับ ใช่หมดเลยนะครับ อันนี้แปลงปลูกใหม่นะครับ ข้างหน้านี่ก็แม่นนะครับ นะ ไปถึงตรงนู้นนะครับ กำแพงสีชมพูนะครับ นี่ถ่ายเพื่อนๆ ได้เบิ่งแบบคร่าวๆ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกนะครับ ว่าบ่จำเป็นนะครับ ต้องปลูกระยะห่างก็ได้นะครับ ปลูกแบบชิดไปเลยนะครับ ขึ้นคือกัน นะฮะ ส่วนใหญ่อาจารย์เพิ่นก็จะใส่กะละมังดำนะครับ เจาะก้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับ ก็สิมีเห็ดมีหยังเกิดมานำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาเบิ่งนะครับ ว่าวิธีการปลูกอาจารย์เพิ่นปลูกแบบใดนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เพิ่นปลูกใหม่นะครับ นี่ก็กำลังแตกยอดนะครับ เป็นผักหวานแบบใบแบบแหลมนะครับ โอ้ น่าจะเป็นพันน่ะ พันก็หลายร้อยนะครับ หวานทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นวัดศรีสว่างอารมณ์นะครับ บ้านโนนม่วงนะครับ ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผู้ใดสนใจก็มาสอบถามดูงานที่อาจารย์เพิ่นได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ่ายเพื่อนๆ ได้เบิ่งคร่าวๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพา มาสอบถามนะครับ อาจารย์เกี่ยวกับการปลูกและการดูแลผักหวาน เฮ็ดจั่งใดคือได้โตปานนี้นะครับ คือได้สวยงามแบบนี้ โอเค คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ